สวัสดีครับโค้ดดี้เสือร้องไห้ครับวันนี้ผมได้เห็นเกมเกมหนึ่งมาครับคนกำลังเล่นทั้งออนไลน์เลยครับเป็นเกมชื่อว่า Don't Stop Eight Note นะครับซึ่งเป็นเกมที่เขาบอกว่าใช้เสียงในการเดินแล้วทีมงานบอกว่าสนุกมากให้ผมมาลองเล่น ได้ครับจัดไปครับผมจะลองแล้วมันจะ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 อะไร อ๋อคือโดนไอ้ไอ้เสาที่ไม่ได้เข้าใจละ เก็บแรงก่อนเก็บแรงก่อน ไป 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 Go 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 ไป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  อะไรอีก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 อีไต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 อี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 คือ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 อีไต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 คือ go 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 เย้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 ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเดี๋ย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 วเลยนะสับร้อยก่อนสับร้อยก่อนเก้าสี่ร้อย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 ห้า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 ตื่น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  เย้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 ไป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  เดี๋ยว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 น้ำน้ำน้ำจะเพิ่งลงมา เลิก ไม่เอาแล้ว วิ่งยังไม่เหงื่อเท่านี้เลย ได้หกร้อยห้าสิบสี่นะครับ ก็ ผมพอละผมเหนื่อยละผมท้าต่อไปนะครับที่ใครดี เบนดีกว่า ฝากคุณเบนนะครับลองเล่นดูนะครับเกมนี้เฮ้ยผมว่าเขาเป็นนักร้องน่าจะได้เปรียบนะลองดูครับจะได้มากกว่าผมหรือเปล่าเจอกันครับ ไอ้บ้าคนนี้